สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็คอุบลคนก้นครัวครับผม มื้อนี้เลิกงานไวครับ ก็เลย ว่างเอา กล้วยตานีด่าง ต้นที่เหลืออยู่ ถ้านับจำนวนนี้ได้ก็ แต่20ต้นครับ ว่าสิเริ่มเอาลงดินหลังปีใหม่นี้ครับ ที่ตัดถิ้มก็ รู้สึกเสียดายครับ ปลูกมาแต่น้อยแล้ว มันเหลือก็ เลยว่าสิเอา ย้ายลงดินทั้งหมดเลยครับ แต่ละต้นก็ บ่มีแววว่าจะด่างครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ถือว่ามีคุณค่าทางใจ เฮ็ดให้เรามีอยู่มีกินได้ก็ญ้อนกล้วยตานีด่างนี่ล่ะครับ ต้นใดบ่ด่างก็ ถือว่าดูแลกันไปครับ ชุดนี้ อายุ 2 เดือน 3 เดือนแล้วครับ จะเข้าเดือนที่ 4 แล้ว ขนาดลำต้นก็ แตกต่างกันไปครับ มีต้นใหญ่ ต้นน้อยสลับกันไปครับ ช่วงนี้ก็อีกมื้อสองมื้อนี่ก็ จะปีใหม่แล้วครับ จั่งใดก็ ผู้ใดที่เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อครับผม ปลอดภัยทั้งไปและกลับ กลับไปพักผ่อนไปหาครอบครัว กลับไป สูดอากาศบริสุทธิ์ต่างจังหวัด แล้วจึงกลับมาสู่งานต่อครับ ส่วนผมก็ อาจจะได้ออกเดินทางมื้ออื่นครับ เพราะว่าเริ่มหยุดแล้วร้านปิดครับ ช่วงนี้ ก็เลยว่าสิได้ออกเดินทางมื้ออื่น อาจจะไปตอนเช้าครับ นี่ก็เลยเอามาเตรียมความพร้อมก่อน อาจจะเอากลับต่างจังหวัดส่วนหนึ่งครับ ไปปลูกไว้ แถวโคราชครับ แถวบ้านโคราช เพราะปีนี้กลับโคราชครับ ไปปลูกไว้อยู่สวนเพื่อ อนาคตข้างหน้า คันห่าเพิ่นใจดี ออกลูกออกหลานมา ได้หน่อด่างมาก็ ยังไคครับ คันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ ก็มาอัปเดตให้เบิ่งครับ สำหรับต้นนี้ ถือว่าใหญ่สุดแล้วครับสำหรับต้นนี้ เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ปลูกมาพร้อมกันนะครับ กับชุดนี้ครับ ชุด4 เดือน แต่ว่าต้นนี้ผมเอาลงกระถางใหญ่ไว้ครับ ก็เลยเบิ่งแล้วก็เลยใหญ่กว่าหมู่อาจจะรากเดินดีแข็งแรงครับ ก็เลยต้นใหญ่ นี่ครับ ต้นนี้ก็เป็นใบบ่แม่นลายด่างครับ เป็นเหมือนใบเขาฉีกครับ เลยเป็นขาวๆ นี่ ใบฉีก สรุปแล้วชุดนี้ก็บ่มีโอกาสด่างครับ ก็แค่ปลูกเก็บไว้รักษาเขาไว้ครับ อย่างที่บอกแหละครับ เลี้ยงมาแต่น้อยจนใหญ่ ตัดถิ้มก็เสียดายครับ ก็เลยว่าสิเอาไปต่างจังหวัดแล้วก็เอาไปแบ่งพี่แบ่งน้องเพิ่นเอาไปปลูกนำ เจ้าของปลูกไว้นำ บ่แม่นหยังดอกครับสำหรับกล้วยตานีด่าง กินผลก็ได้ครับ กินผลสุกก็ได้ เม็ดอาจจะหลายจักหน่อย แต่ว่าก็เนื้อเพิ่นก็สำหรับที่เคยสัมผัสมาก็ถือว่าหอมอยู่ครับ อาจจะบ่หอมส่ำกล้วยน้ำว้า แต่ว่าก็ยังไคอยู่ครับ ปลูกไว้หน่วยสุกหน่วยหยังมาเอาให้ไว้ให้เป็ดให้ไก่กินก็ได้ครับ ถ้าคนบ่กิน สำหรับกล้วยตานีด่างชุดนี้ ที่เหลืออยู่นี่ก็ประมาณเกือบๆ20ต้น ที่ขายบ่หมดครับ และนับจากนี้ไปผมก็บ่ได้เพาะชุดใหม่ออกมาแล้วครับ ก็หลังจากปีใหม่กลับมาก็เข้าประจำการงานประจำอาชีพที่ผมรักมาครับ เป็นกุ๊กทำอาหารญี่ปุ่น เป็นอาชีพที่ผมเฮ็ดมาตั้งแต่เข้ามาเฮ็ดงานในกรุงเทพครับ ส่วนกล้วยตานีด่างก็คือเป็นอาชีพเสริมช่วงโควิด ที่ร้านปิดไป ก็นานพอสมควรครับ ก็เลยได้มามีโอกาสได้มาคลุกคลีกับกล้วยกับหยังนี่ครับ เพราะที่ผ่านมาบ่เคยสนใจเรื่อง ไม้ด่างหรือเรื่องหยังเลยครับ เพราะว่า มื้อๆก็ เฮ็ดแต่งานร้านอาหารเฮ็ด อยู่ในส่วนนั้น เข้าเช้าเลิกค่ำเข้าเช้าเลิกค่ำก็วนเวียนอยู่นี่ครับ แต่มีอาชีพหนึ่งที่ผม บ่เคยถิ้มก็คือ การเป็นศูนย์จองพระครับ ซื้อขายพระเครื่องเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่ง ที่ผม ยังคงไว้อยู่ปัจจุบันนี้เป็นตัวแทนศูนย์จอง จากผู้สร้างแล้วก็เอามาเปิดจองให้พี่น้องร่วมบุญกันครับ ก็มีหลายๆรุ่นหลายๆหลวงพ่อ มีถูกบ้างแพงบ้าง มีกระแสบ้างก็ตามแต่ โอกาสตามแต่บุญ งานบุญงานหยังครับ ก็ถือว่าช่วยเหลือกันไป เป็นอาชีพที่ผม รู้สึกว่ามีความผูกพันมาแต่น้อยครับสำหรับพระเครื่อง เป็นคนที่มักเก็บสะสม ซื้อขายแลกเปลี่ยนซื้อมาขายไป สวยงาม เก็บเข้าซื้อออกแบ่งปันกันไปครับ ก็ถือว่าพอมีรายได้อีกส่วนหนึ่งนอกจากกล้วยด่างนี่ครับ สำหรับผู้ใดสนใจพระเครื่องสนใจ วัตถุมงคลหลวงพ่อใดที่เปิดจองอยู่ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงปลายปีโรงงานอาจจะเริ่มหยุดแล้ว พอหลังจากหลังปีใหม่มานี่ก็ ศูนย์สร้างศูนย์จองก็สิเริ่มกระจายยอดกระจายหยังออกมาอีก ตามวาระต่างๆครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม นำเกร็ดเล็กความรู้เล็กความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้อง ให้ ได้รับรู้รับชมกันครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมาครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ